สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ มื้อนี้เขยอุบลนะครับเด้อสิมาตำมาม่ากุ้งสดโรยปลาแซลมอนนะครับมื้อนี้สิมาเบิ่งครับเครื่องครัวก็จัดบางอย่างครับอยู่นี่แล้วก็ข้างในอีกตัวนึงมา
ครับ แม่ทำอาหารครับ ไว้ถ่ายคลิปครับ ครับ
แม่ ไม่ทำงานเต้นด้วยเราผมจะถ่ายคลิปกับแม่
หรอ ผมจะถ่ายคลิปอะไรกับแม่ครับ ได้แล้วจ้า วันนี้เราจะทำกุ้งสุกนะคะ
จ้าว่าแล้ว
กุ้งมื้อนี้เฮาลวกกุ้งแล้วเนาะจ้า ไปจ้า ต่อไปเฮาไปตำกุ้งสุกกันจ้าตำมาม่ากุ้งสุกแล้วจ้ามื้อนี้
มาเลยพี่น้องครับ อันนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปครับ ไม่แม่นบักพริก <laughs> ใส่บักพริกครับบักพริก กระเทียมเนาะ ตำครับบัดนี้ ปลาร้านัวนัวปลาแดกแซ่บๆครับสอนหนึ่งไปเลย ชูรสครับ ซ้ำเก่า เทียมดองของตำมีคือเก่าครับ ใส่ไปเลย 1ช้อน ใส่อีกก็ได้ครับ น้ำเชื่อมนี่ผมเฮ็ดเองเดี๋ยวสิบอกวิธีทำมือหลังนะครับเด้อ สูตรนี้ใช้ได้ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นตำเป็นยำเนาะ
แม่นครับ มะเขือเทศ ใส่มือเลยครับผมกิน2คน ขออนุญาตครับพี่น้องนี่ไผบ่ตำก็บีบใส่เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่บีบเอาบีบหน่อยเบิ่งเด้อครับเด้อ มะนาวบีบลงไปโอ้น้ำแตกเบิ่งพี่น้อง
โอ้หอมแท้
เด้อ โอ้แตกสวดอยู่
<laughs>
หัวยัง
อันนี้บักนาวหอมแม่นบ่นี่
เพิ่งหน้าห้องนี้ได้อยู่ต้นหนึ่งเลย นึกว่า
บักนาวอยู่บ้านจ้ะ
เดี๋ยวจะสูตรไผเด้อครับเด้ออันนี้สูตรผมมันจะเป็นแบบนี้ ผมมักสีสันผมก็สิใส่สีสันของผม แล้วแต่ครับ
เพื่อความสวยงาม
ครับอยากใส่แอปเปิลก็ใส่
อันนั้นมันตำผลไม้
เห็นไหมครับโครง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  นะครับโครงสีสันนะ น้ำลายแตกย่ำ
เป็นมาม่า
โอ้หลายอยู่เด้อครับนี่หลายอยู่เด้อ
สี่ห่อ
4ห่อ
<laughs>
4ห่อครับพี่น้อง มาม่า4ห่อ ครับหนึ่ง พี่น้อง ชิ้นมาม่า บนล่างรถ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนครับมื้อนี้เขยอุบลผมเบียร์และก็หลานสาวน้องจาครับ
หลานสาวหน่อย
ชื่อว่าน้องจา สิมาไปกิน ตำมาม่ากุ้งสด โรยด้วย
แซลมอน
ปลาแซลมอนครับ
กุ้งสุก
กุ้งโอ้ยกุ้งสุกโอ้ยกินแต่กุ้งสดพี่น้อง
กุ้งสุก
กับบรรยากาศบ้านๆเฮาธรรมชาติเฮาครับมื้อนี้มาครับพี่น้องผักกะหลายอย่าง
แซ่บๆน้ำกันจ้า
ผักหลายอย่างพี่น้อง
ผักเพียบเลยจ้ะมื้อนี้แกมกระเทียมโทนเด้อจ้ะอาหนู
แซ่บๆนำกันครับมา น้องจาลุยเลยเด้อ
เดี๋ยวกัดกระเทียมโทนกันนะ
ผมกะนี่แหละครับคือเก่า
ใช้มือก็ได้ใช้ส้อมก็ได้นะลูก
โอ้ยปลาแซลมอนครับ
เอาตามที่ตัวเองถนัด
นี่ละ
แต่ว่า ป้าสิบอกเด้อใส่ส้อมได้เปรียบ มันปลอมได้หลาย แบบคือเก่า
กระเทียมโทนพี่น้อง มันต่ำเพื่อเอา มันต่ำนี่
มาม่ามันบ่คือเส้นข้าวปุ้นเนาะมันขาดกับเส้นข้าวปุ้นเนาะว่าบ่ ฮะ ว่า
ใส่ขาด
โอ้ยดีดตากันซะเนาะ
บอกเขากินผักเพิ่นนี่
บ่แม่นป่าเอาโลด <laughs> สงสัยฝนสิตกจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าบ่มีลมเลย เนาะครึ้มมาบ่
เอาวะ
หื
เอาเนาะ
แม่นครับ
แซ่บอีกแบบเด้อเส้นมาม่าเนี่ย
อืม อืม กุ้ง
แซ่บ
แซ่บบ่ <laughs> พอสิลดหุ่น ป่าว่า หนูมากินกับป่าเลย ตอนแรกเราบ่ต้องกินข้าว <laughs> พอสิลดหุ่น กินไปเลยเต็มท้องตอนนี้ <laughs> อืม อร่อยไปอีกแบบเนาะ
ใช่ป่ะ
ถึงบ่ลูก อืม กระเทียมโทนตำหมี่เด้อจ้ะ เปิดขายคือเก่าสั่งซื้อได้เลยเด้อจ้ะกับเพจตำหมี่ แบบนี้เนาะ หนักกุ้ง
ตัวเนาะตัวใหญ่
ตัวกำลังพอดีกิน ตัวละคำนะ ผักชีช่วงนี้แพงแพงเลยจ้ะ น้อยๆ20 บาท ผักแพงเนาะช่วงนี้เนาะ
กลับเลย วันนี้อากาศเอาครับ
ฝนสิตกเขาว่าพายุมันสิเข้าเด้ ว่า
อีกลูกหนึ่งนะ
พายุสิเข้าอีกลูกนึงว่าซั่น สิไปขายของกันยามใดก็ <laughs> เตรียมของเตรียมของ ฝนก็ตกห่ำ ครับ
แซ่บอยู่บ่
มันกินบ่ปากนะ
แซ่บ
บ่ปากบ่ติง
มาปากก็แซ่บ เอ้าเชฟหนุ่ยนะ
ยามงานเนาะยามงานอันบ้านนั้นบ้านนี้ หนุ่ยได้จ้าเป็นคนไปเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น
ครับซอยไปนำครับซอยกันไปนำพี่น้อง งำเวลา บ่ได้เพิ่นจ้างครับยามเฮาเพิ่นก็มาซอยไปซอยเพิ่นครับ บ้านเฮาสิเป็นจังซี่อีสานบ้านเฮา สะใจบ่ ต้มก็อ่อนๆ
ผักบุ้งแม่เอามาให้บ่
แม่น
อืมอ๋อ นึกว่าเบิดเหรอ
สั่งเพิ่นมาเรื่อยๆเด้
ช่วงนี้อากาศก็สิแปรปรวนจักหน่อยเด้อจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะ <laughs> เอาช้อนบ่ เรียนไปเอาช้อนมาให้
เรื่องมาสอนนี่ว่า สะใจบ่ มักกินยำมันกินตำ หลานสาว หมู่เขาส่วนไปไสก็บ่ไปนำเขา ติดแม่อยู่นำแม่เพิ่นว่า <laughs> ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยดื้อบ่ดื้อบ่ไปเที่ยว
มันต้องโสด
เรื่อง
อืม <laughs> กินไปกินมาออกหูกันนี่เนี่ย ว่าแต่สิบ่เผ็ด
เผ็ดอยู่เด้อ
อันนี้ลูก โอ้ยแซ่บ
อืม
ตำมาม่าแซ่บคือกันนี่เนาะ บางคนเขาก็แบบตำเส้นแก้วเนาะเห็นเขากินกันเนาะตำเส้นแก้ว
บ่ให้มักปานใด
เดี๋ยวต้องคนมาเนาะ บางคนเขาบอกว่ากรึบๆมันกรอบด้วย อ่ะ อย่างเป็นลิ้นอ่ะ
บ่เท่า สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้าพี่น้องกำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับเนาะบันทึกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบล ผมเบียร์และก็หลานสาวนี่นะครับผม กันเป็นผิดพลาดประการใดขออภัยครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ